ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนะครับ ก็มีการจัดงานแถลงข่าวของทางท่านผู้ว่าชัชชาติ หลังจากที่ทำงานครบรอบประมาณสัก 6 เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ชื่องานเนี่ย 9 ด้าน 9 ดี ก้าวสู่ปี 66 ของกรุงเทพเมืองน่าอยู่นะฮะ
อืม
คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทม แล้วก็คณะผู้บริหารมีบรรดารองผู้ว่าหลายท่านมาแถลงข่าวนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคุณจักรพันธ์ผิวงาม เขาก็พูดถึงปัญหา PM2.5 บอกว่าค่ามาตรฐานของ PM2.5 นะครับ กรมควบคุมมลพิษก็คือกำหนดเอาไว้ที่ไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในอนาคตจะลดลงนะ
ค่ะ
เกณฑ์มาตรฐานจะลดจาก 50 เหลือ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีการอัปเดตนโยบายสวน 15 นาทีตอนนี้ทางกทมบอกว่าทำไปแล้วทั้งหมด 98 แห่ง มีเนื้อที่ 641 ไร่นะครับ ใครที่อยู่แต่ละจุดลองสำรวจตรวจสอบดูนะฮะ ใกล้ๆบ้านท่านอาจจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติม ไปวิ่งไปออกกำลังกายไปสูดอากาศออกซิเจนกันได้เลยนะครับ